สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันคลิปที่สองนะคะ วันนี้เรียนเรื่อง เครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆดูรูปภาพนะคะ กิจกรรมวันนี้คือให้ระบายสีตกแต่งภาพ รูปเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ พัดลม หม้อหุงข้าว ตู้เย็น ทีวี เตารีด เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดก็ใช้แตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆอ่ะพัดลมก็ให้ความเย็น หม้อหุงข้าวก็ไว้หุงข้าวค่ะ ตู้เย็นเอาไว้แช่สิ่งของ ทีวีเอาไว้เปิดไว้ดูข่าว เตารีดเอาไว้รีดเสื้อผ้านะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้เด็กๆไม่สามารถใช้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เอาละค่ะ ปลั๊กไฟนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ต้องใช้คู่กับปลั๊กไฟนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่ควรเสียบปลั๊กด้วยตัวเอง ไม่ควรดึงปลั๊กออกด้วยตัวเอง อันตรายนะคะ อาจจะทำให้ไฟดูดหรือไฟช็อตได้ รู้ไหมคะว่ามีข่าวด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเสียชีวิตจากการถูกไฟดูดไฟช็อตมาแล้ว ดังนั้นฝากเด็กๆด้วยนะคะ ต้องระมัดระวัง มือ สิ่งของต่างๆ ห้ามแหย่ลงไปที่ปลั๊กไฟเด็ดขาดค่ะ อันตรายเดี๋ยวไฟดูดไฟช็อต เวลาเด็กๆอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะคะ คุณครูรู้เด็กๆหลายคนชอบแอบคุณพ่อคุณแม่กดสวิตช์ไฟนะคะ เวลามือเปียกเนี่ยห้ามจับปลั๊กไฟโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังด้วยอ่ะนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าปลั๊กไฟแล้ว อุปกรณ์ที่เด็กต้องระมัดระวังก็มีอีกหลายอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่ากรรไกรนะคะ ของแหลมคมนั่นเอง เด็กๆไม่ควรหยิบใช้เอง ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ อันตรายมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันมีตรงที่แหลมๆนะ อาจจะทิ่มแทงเด็กๆได้ ฉะนั้นเวลาใช้ต้องระมัดระวัง หรืออยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ อีกอันนึง นี่คืออะไรคะ อ่า นี่คือมีดค่ะเด็กๆ เด็กๆไม่สามารถใช้มีดได้นะคะ นะ อันตรายนะ เพราะว่ามีดมันแหลมคมนะคะ บาดมือก็เป็นแผลนะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้เด็กๆไม่สามารถใช้ได้ด้วยตัวเองค่ะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ เอาล่ะค่ะ อย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงาม เสร็จแล้วส่งภาพให้คุณครูดูด้วยนะคะ จบกิจกรรมวันนี้สวัสดีค่ะ